When the sun is beaming, bright and lovely day, the world is singing. For all the clouds just roll away.
When the moon is beaming, soft and mellow night.
อ่ะมีคิดว่าน่าจะพอแล้วล่ะนะคะ เดี๋ยวเราจะนำเสนออาณาจักรแรกเนี่ยไม่เรียบร้อย นั่นใครจะนำเสนออาณาจักรทวารวดีเป็นอาณาจักรแรก นิชาภาก็ได้นะนิชาภาก็สมัครทุกทีนะคะนักเรียนลองฟังเพื่อนนะแล้วก็หลังจากฟังเพื่อนแล้ว เดี๋ยวครูจะอธิบายเพิ่มเติมให้ในอาณาจักรแรกฟังเพื่อนก่อน ทุกคนวางปากกาก่อนค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงนิชาภา แสงสุวรรณดีเลิศ เป็นตัวแทนมาตอบข้อหนึ่งทวารวดี ศิลปกรรมมีศิลปกรรมที่เกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนาเป็นจำนวนมาก โดยพบโบราณวัตถุ เช่น ธรรมจักรศิลา พระพุทธรูปที่ทำจากศิลา สำริดและทองคำ ทางด้านศาสนาได้รับอิทธิพลจากศาสนาพราหมณ์ฮินดู และพระพุทธศาสนาจากอินเดีย ส่วนมากจะเป็นนิกายเถรวาท จนทำให้ทวารวดีกลายเป็นอาณาจักรของชาวพุทธ ให้ความสำคัญต่อการทำบุญ การปกครองรับความเชื่อเรื่องการปกครองโดยกษัตริย์ สันนิษฐานว่าการปกครองสมัยทวารวดี แบ่งออกเป็นแคว้น มีเจ้านายปกครองตนเอง และมีความสัมพันธ์ในลักษณะเครือญาติ มีการแบ่งชนชั้นในการปกครองออกเป็นชั้นปกครองและชั้นถูกปกครอง ด้านอาชีพ การที่อาณาจักรทวารวดีตั้งอยู่ในบริเวณที่ราบลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยา แม่น้ำแม่กลอง และอยู่ใกล้ทะเลทำให้พ่อค้าต่างชาติเช่นอินเดียเข้ามาค้าขาย ดังนั้นจึงสันนิษฐานได้ว่าอาชีพนั้นคือการค้าขายค่ะ ขอบคุณค่ะ
นะคะนักเรียนนี้ก็จากที่เพื่อนเขานำเสนอมานะทีนี้นักเรียนมาฟังครูอธิบายเพิ่มเติมนิดหนึ่งแต่ว่าที่นิชาภาเขาได้อธิบายไปให้นักเรียนได้ฟังนั้นน่ะก็จะส่วนเป็นก็ถูกนะคะแต่ทีนี้ของครูเนี่ยครูอาจจะมีการย่อมากกว่านิชาภาอีกนะนักเรียนลองมาดูอาณาจักรแรกอาณาจักรแรกคืออาณาจักรทวารวดี นี่เราลองมาดูคำว่าทำไมถึงใช้คำว่าทวารวดี นะที่เขาใช้ความว่าทวารวดีเนี่ยเขาก็มีความหมายนะคะว่าอาณาจักรนี้เนี่ยตั้งอยู่บริเวณลุ่มแม่ เจ้าพระยา แล้วก็อาจจะมีศูนย์กลางเนี่ยอยู่ที่จังหวัดนครปฐมแล้วก็อาณาจักรนี้มีความเจริญรุ่งเรืองอยู่ในดินแดนประเทศไทยแล้วก็น่าจะอยู่ในระหว่างพุทธศตวรรษที่ 16 ขอโทษนะคะระหว่างพุทธศตวรรษที่ 11 ถึง 16 แล้วก็เสื่อมอำนาจลงการเสื่อมอำนาจ อ้าว นะผิดซะแล้ว ขอแก้นิดนึง แต่ก่อนครูพิมพ์ชักเริ่มงงๆนะ ทีนี้คง ถูกไหมทีนี้เดี๋ยวดูซิถูกยัง แหมมันผิดพลาดกันได้ผิดพลาดกันได้ นะ ทีนี้นักเรียนลองมาดูนะคะว่าอาณาจักรทวารวดีเนี่ย เริ่มที่จะเสื่อมลงว่า จะมีขอมเนี่ยนะคะเข้ามามีอำนาจในดินแดนแถบอาณาจักรทวารวดีนะคะนี่เราลองมาดูว่าจากทวารวดีนั้นจากในแต่ละเรื่องที่ครูให้นักเรียนได้ดู นะคะยกตัวอย่างทางด้านของศิลปกรรมนะก็มี อย่างเช่นธรรมจักร กับวางหมอบแล้วก็มีพระพุทธรูปศิลาขนาดใหญ่ประทับห้อยพระบาทปรางแสดงธรรม นะและนอกจากนั้นก็ยังมีเจดีย์จุลปโทนแล้วก็มีพระปฐมเจดีย์ที่จังหวัดนครปฐมซึ่งก็จะเป็น องค์เดิมนะคะองค์เดิมเนี่ยจะมีแล้วก็สร้างครอบขึ้นมาใหม่ ส่วนรูปนะขอเป็นชั่วโมงหน้าก็แล้วกันนะบางรูปครูจะเอามาให้ดูได้นะคะนั้นวันนี้นักเรียนจดตรงนี้ไปก่อน ด่วนจีนิดหนึ่ง และนอกจากนั้นนะคะนักเรียนเราจะเห็นได้ว่าอาณาจักรทวารวดีเนี่ยตั้งอยู่บริเวณที่ราบลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาแม่น้ำแม่กลองนะแล้วก็ใกล้กับทะเลก็มีพ่อค้าเนี่ยชาวต่างชาติเนี่ยเข้ามาก็เลยทำให้อาณาจักรทวารวดีนั้นเนี่ยก็จะมีศาสนา นะเข้ามาอยู่ด้วยกันหลายศาสนาอย่างเช่นศาสนาพุทธนะคะก็คือพระพุทธศาสนานิกายเถรวาทหรือหินยานก็คือพุทธศาสนาที่เรากำลังนับถืออยู่ในขณะนี้นะคะและนอกจากนั้นก็ได้รับอิทธิพลของศาสนาพราหมณ์ฮินดูนะคะซึ่งส่วนใหญ่แล้วศาสนานั้นเราก็รับมาจากอินเดีย นะคะรับมาจากอินเดีย ซึ่งอาณาจักรทวารวดีนั้นก็ได้รับอิทธิพลจากอินเดียเนี่ยหลายอย่างนอกจากทางด้านของศาสนาแล้วนะก็ยังมีการได้รับ อิทธิพลในด้านของการปกครองด้วยตรงนี้เสร็จยังคะ ขอนิดหนึ่งนะเดี๋ยวนักเรียนดูที่เพื่อนกันละกันนะก็ยังได้รับอิทธิพลในด้านการปกครอง มาจากอินเดียด้วยนะคะก็เลยถือว่าการปกครองนั้นก็จะมีกษัตริย์นะกษัตริย์ปกครองนะคะซึ่งการปกครองนั้นก็ถือว่ากษัตริย์นั้นเป็นเทวราชาก็ได้รับความเชื่อในเรื่องการปกครอง ซึ่งถือว่าพระมหากษัตริย์นั้นเป็นสมมุติเทพ นะคะส่วนในด้านของอาชีพนั้นนะคะอย่างเมื่อกี้นี้นิชาภาบอกว่าน่าจะเป็นค้าขายเพราะว่าใกล้ทะเลด้วยแล้วก็ยังมีแม่น้ำเจ้าพระยาแม่น้ำแม่กลองอีกแต่ถ้าจากการดูแล้วเนี่ยนะเราจะเห็นได้ว่าส่วนใหญ่นะประชากรของอาณาจักรต่างๆสมัยก่อนเนี่ยส่วนใหญ่อาชีพหลักของเขาเนี่ยคือ การทำนา นะการทำนาแต่ค้าขายมีไหมมีนะคะจากการที่ว่าอาชีพเนี่ยอาจจะจากสภาพแวดล้อมนะแล้วก็มี การต่อเรือบ้างหรือว่าใช้ในด้านของการทำนาอะไรต่างๆก็จะมีทั้งทำนาแล้วก็อาจจะมีการค้าขายนะคะนักเรียนคะในวันนี้เนี่ยเวลาก็หมดแล้วนะนี่ก็เป็นตัวอย่างของอาณาจักรแรกนักเรียนลองไปดูอาณาจักรต่อไปทำมาให้เสร็จเลยนะคะ ใครสงสัยจะถามอะไรไหม ถ้าไม่มีครูก็คงต้องจบไว้เพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ